ค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนระเบิด Official ค่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว <laughs> เออยางดีดได้เตี๋ย <laughs>
เอามาหลายๆโหลด
เออ เอาไว้ เอาไว้แต่ดีดพอเบิด <laughs> โอ้ย มันขา มันขา เออ <laughs> แองจี้ โอ้ย
แม่ก็ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> อุ้ยแต่ว่าได้อยู่เด้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ <laughs> ฟ้าเหมือนมันจ้าเกิดมาหอนหัวเขาพุ่นน่ะ
กันนันลามันซ่าให้มาวันนั้นจีนั่งขาย
เออ โอ้ ก็เลยยางน้ำกลลูกว่าท่าน
จีนั่งขายเสืออยู่
นั่นนั่นนั่น <laughs>
ขาซ่าติงมาได้เลย
อีหลี ไปเบิ่งเจดีก่อนเราจะขึ้นไป ไปหลุดแผ่น เออเจดีไหม ไปแม่เจดีอ่ะ อ่าตัว อ่ายู ยู ยูมาแต่ไซ
อยู่อะไรคนอีสาน
โอ้เดียว <laughs>
เออคนละเอ็ด เป็นบ้าที่
อ้าว โอ้ย นึกว่ามาจากเอ่อต่างประเทศ
ว้าคนละคน
ที่
อันนั้นน้องกู
เอาที่
ต่างพอต่าง
<laughs>
เอา
เอาไปแม่ไปแม่
กูคนยกเอาไม่กองไม่ให้นะวะ
พี่เรียนยกไปลูก
เอาไปยัง ไม่เอาไงพ่อครับ เอาเอากองไม่กองไม่
เอา
นั่งไม่
นั่นนั่นนั่น
เอาไป
เอานี่นี่นี่ยกอันนี้ขึ้นไป ยกอันนี้ขึ้นไปยกได้ปะ วาย
แม่ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณค่ะเอา ยกยก เอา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  ไปเลยลูกไปเลย
แม่แม่แม่
พ่อมาไหมอ่ะ
มามามา ฮะอยากจะไปแบบไหนหนหน้าหนหลังกูนี่ฮะไปน้ำหมาลูกสาวก่อนอีนี่หน่อยได้แม่อีนี่หน่อยเด้เอา <laughs> โอ้มีว่าเชียงบินชมล่ำแล้วก็ชมเชียงบินพร้อมโอ้ยนี่ขอบคุณนะคะขอบคุณไลฟ์สดจากช่องพ่อแม่องค์หญิงด้วยขอบคุณ เอฟ ซี เอ่ออีหลานำนะคะพี่น้องนะคะสำหรับไลฟ์สดวันนี้นะคะขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณพระเอกค่ะตั้งแต่สดตั้งอาหารและที่พักนะคะวันนี้ก็สิไปนอนน้ำลูกอีกไปกันโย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 อยู่ใส่บุล่ะเอาว่ามันเข้าไปข้างในหรอบ่ไปแล้วโยโยเอาเห็นตะดากเห็นตะดากเห็นตะดากโอ้ยนี่ภาพที่อ่าเห็นประจำงอนตองอนตอพอนน
งอตอน
งอตอนงอนต่อโยโยโยเอะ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 เอาเข่าอยู่โอ้ยเห็นบ่ตะบอลแล้วก็ยังอันนี้เนาะโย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 
บุดไปเดินนั่งเดือบุด
เอ ฮะ
ไปเดินนั่งเดือบุด
โอ้ยเห็นแต่ว่าหน้าก็บ่ได้เก่าขนาดนั้นดอกก็บ่ไงมันใหม่กว่านั้นแน่
ตีมองใด
ตีน้องหม่องใดตีสะเกาเดือนหม่องใดนี่
ยังจะตีกับบางอีก
ยังวะโยโยโยฮะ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 โยโยเออเออเออนี่ผู้มวนก่อนเขา
เออเขาเต้นก็เต้นได้
<laughs> แม่งองแงงเนี่ย
มวนก็มูแม่นไต่เวทีนี่ละจ้ะ
เออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ขอโทษครับ
โยโยเฮ้อแต่ว่ามันบ่อันนี้ดอกแม่นบ่เพราะว่าเพิ่นเว้าอยู่แหม
บ่ตี
แม่นบ่
แม่นเพิ่นเฮ็ด
รอบนี้บ่ติดจ้ะ
เพิ่นเฮ็ดเอาเอง
เอาติโอ้เฮ็ดเอาเองแม่นบ่
เฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาที่นี่เขาเสียวไปลงช่องสาวน้อยแล้วเพิ่นที่เรคคอร์ดแม่นแล้วก็สิเข้ม
โอ้สมพอแล้วแหมเออเลิศๆๆๆๆ อ้าว
เอาเฮ็ดเองเข้มเอง
ติเออโอเคคันโอเคเฮ้ยให้เราเว้าผู้เดียวซะสั่นกันมันบ่ติดนั่นโอ้ยบ่น่าเลยคือบอกช้าแท้
แต่ว่าเราบอกว่า คือเกาจักมือเนี่ยค่ะ
เนาะอีหลี
อีหลี
เนี่ยบ่ติดย้อนบ่นี่แหละ
เออเราบอกว่าคือเก่า อยากไปถ่ายอันผู้สูตรไหม
ไม่มีผัวแล้วไม่มีหัวแล้วใส่ผัวเลยค่ะ
ฮะ
ไม่มีผัว
แล้วใส่ไม่มีหัวแล้วใส่ผัวเลยจ้ะ
อ้าว
มีอยู่บ่เป็นหยังบ่ต้องไปพยายามใส่
ตี
มีอยู่
มาสร้างหว่า
เรามีอยู่
ตี
เรามีอยู่ แล้วเขาก็บ่ต้องไปพยายามหาให้มันมาใส่พอ
ตีอีหลีล่ะโอ้ย ใส่เต้าหัวตัวเองไม่ได้บ่
ลืมไทยหนาปก
เอา
ทายเอาเด้อมือนี่เพราะว่าบ่ได้ทาย
เก็บปกแน่
อีหลี โอ้ยเฮ็ดปกแน่ปะนะ
ทายเอาเองเด้อผู้ใด
โอ้นี่ติดรูปหนาปกอ่ะเออเออ
เอา เออเออเออ
โอ้ยถือไฟนี่สีน้ำเงินแหละจังได้
ยังวะ มันเป็นเงาแปนโอ้ยบ่แม่นอิหยังก็ไอ้นั่นน่ะเล็กอ่ะ
เออ
แกมใส่สูทสีน้ำเงินขึ้นไปเขาเห็นไฟสีน้ำเงินบ่เห็นหอดคน
เออขาวแล้วบัดนี้ขาวจั๊วะ
ไอ้เอ้ย โอ้ยไม่อีกแล้ว
<laughs>
Let's go โยโย <laughs>
สุดยอดแสงสีเสียงเพชรบ้านแพงนะครับ โดยอภิมหาสารสาว
แม่สีน้ำเงินพอดี
ไปเต้นแรปนี่คือว่าใส่ชุดแบบ
เออ
เจ้ามือแล้วไปยัง
เออ <laughs> ชูเลยมาอะไรจ้าคนโสดค่ะ โย่เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คืออึ้งเข้าเนี่ย
เนี่ย
ชั่วขาบุญขาครึ่งเอา
<laughs>
<laughs> เอาไปว่าเอายูทูบขึ้นไปน้ำเตี๋ย
แมนสองมือละ
แล้วออกไปเองเนี่ยค่ะ
แม่
ยางตุตาตุตาตุตา
แล้วยางไปเองเลย
เตี๋ย
แล้วยางออกไปหอดหนาพ่อ ขึ้นนี่
แล้วห้องกากากอยู่มวนไหล
จังว่าผู้ใดยางไก่ห้องใส่เขาให้เขาอุ้มพาขึ้นเวที พ่อแม่กาโม
ว่า
อ้าวอาจารย์
<laughs>
จ้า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 แม่กาโมได้อุ้ม
พาไปแน่
พาไปลาพาลาไปแน่
พาไปแน่ พาไปแน่อยากออกนะ คันเบ้าได้หันนะคือน้องเจ้า
จนได้บอกว่าหนูยังไม่ถึงโชว์หนู
<laughs> เอาติ
ยังไม่ถึงโชว์หนูนะอาตีนะ
อย่าว่าเด้อเราโชว์แล้วแล้วเราเรานอนสลบเลยดิ
ว่าชีส
ว้าย
ตดก่อนลูกตดสักก่อน
ฮะ อุ้ยบอกได้เด้อหัวขี้เอา
ถึงเวลาที่ท่านรอคอย กับชีวิตคนนี้ครับ หลายผลงานเพลงหนึ่งวันหนึ่งมาแรงหนึ่งล้านวิว สังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
โอ้ได้เก้าแล้วสบายใจแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สบายใจแล้ว
ขอรอยยิ้ม และเสียงปรบมือดังต้อนรับเพชรลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เอาคือดัง ประเดี๋ยวแซ่จาระบีบอก เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพบกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ